สวัสดีค่ะ อาหารเจมังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์กัญญาภัทรวันนี้นำเสนอเมนูเต้าหู้ผัดพิโรธนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็จะมีเต้าหู้ขาวนะคะ มาหั่นให้เป็นแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือแป้งทอดกรอบนะคะ ที่ผสมน้ำแล้ว มีกระเทียมพริกแดงและพริกเขียว มีกระชายใบมะกรูดฉีกใบกะเพรา ซอสและซีอิ๊วขาวผสมรวมกันนะคะ และนี่คือซอสเห็ดหอมเจค่ะ น้ำจิ้มไก่และน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะนำเต้าหู้ขาวนะคะ มาชุบในแป้ง ที่เราผสมแล้วค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็ลงไปในกระทะ ใส่เต้าหู้นะคะที่ ทอด ทอดจนเต้าหู้เหลืองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ตักใส่กระชอนพักไว้ค่ะ นี่คือเต้าหู้ที่เราชุบแป้งทอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำพิโรธกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดค่ะ เมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ ใส่กระชายลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ ปรุงรสนะคะด้วยการใส่ซอสเห็ดหอม ลงไปหนึ่งช้อน น้ำจิ้มไก่ สองช้อน ซอสและซีอิ๊วขาวสองช้อน น้ำตาลทราย ครึ่งช้อน คนให้เข้ากันนะคะ ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ ผัดพิโรธนี้ก็จะมีรส หวานเค็ม และเผ็ดนะคะ เคี่ยวน้ำให้เหนียวค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปนะคะ ต่อด้วยใบกะเพราค่ะ แล้วก็นำเต้าหู้ที่เราทอดไว้นะคะ มาคลุกลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเต้าหู้ผัดพิโรธ เดี๋ยวมาตักใส่จานค่ะ เต้าหู้ผัดพิโรธมังสวิรัติค่ะ คุณสามารถทำเองที่บ้านได้ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ